สัญญาณร้าวลามหนักค่ะสะพัดพลังประชารัฐจ่อย้ายที่ทำการพรรคออกจากตึกของสันติพร้อมพัฒน์ค่ะจากที่ช่วงเช้าวันนี้นะคะบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งนี้ค่ะถือเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีเต็มครั้งแรกในรอบ 5 เดือนหลังเกิดการระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยในการประชุมครม.ครั้งนี้นะคะก็เป็นที่ถูกจับตามองหลังเกิดเหตุการณ์บาดหมางในพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลไม่มีรัฐมนตรีคนใดมารอพบพลเอกประยุทธ์เหมือนที่เคยเป็นมาแต่ว่าที่ตึกบัญชาการรัฐมนตรีนะคะพบว่ากลุ่ม3ชซึ่งนำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนางนฤมลพินโยสินวัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานและเหรัญญิกพรรคนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งเพื่อพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะและขณะที่ทางด้านของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและผอ.พรรคพลังประชารัฐซึ่งปกติวันประชุมคณะรัฐมนตรีจะเข้าพบพลเอกประวิตรที่ห้องทำงานแต่ว่าภายหลังจากมีกระแสข่าวรอยร้าวภายในพรรคนะคะนายสันติกลับแยกตัวออกจากกลุ่มไปรอประชุมที่ตึกสันติไมตรีและปฏิเสธตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่องเข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่ตึกไทยคู่ฟ้าและนายสันติเพียงแต่ยิ้มเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ ส่วนทางด้านของพลเอกประวิตรได้เข้าไปพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ก่อนการประชุมครม.ตามปกติขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสนางนฤมลและนายอธิรัฐได้เดินเข้าห้องประชุมครม.ทันทีโดยทางร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลค่ะเดินพูดคุยกันเข้าห้องประชุมอย่างอารมณ์ดี และล่าสุดค่ะจากกระแสข่าวความขัดแย้งของกลุ่ม4ชหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจพบว่าในการประชุมสสพรรคพลังประชารัฐทั้ง2วันก็คือเมื่อวันที่ 7 กันยายนเวลา 15 นาฬิกาและวันที่ 9 กันยายน 13 นาฬิกาใช้สถานที่ห้องประชุมชั้น 6 อาคารรัฐสภาซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่าจากเดิมการประชุมสสพรรคทุกวันอังคารที่ผ่านมานั้นจะใช้ที่ทำการพรรคซึ่งตั้งอยู่อาคารรัชดาวันถนนรัชดาภิเษกเป็นสถานที่ประชุม อีกทั้งนะคะก็ยังได้เกิดกระแสข่าวว่าแกนนำพรรคบางคนได้ให้ทีมงานจัดหาที่ทำการพรรคใหม่ขณะที่อาคารที่ทำการพรรคปัจจุบันเป็นของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรองหัวหน้าพรรคและผู้อำนวยการพรรคค่ะ อย่างไรก็ตามหากครั้งนี้มีการย้ายพรรคจริง ถือเป็นการย้ายครั้งที่ 3 โดยที่ทำการพรรคแห่งแรกก็คือ อาคารปานศรีถนนรัชดา และหากการย้ายที่ทำการเป็นเรื่องจริง ก็น่าจับตามองความเคลื่อนไหวภายในพรรคที่ขณะนี้ก็ถือว่ามีรอยร้าว ความไม่ลงรอยกันอยู่มาก รวมทั้งอาจจะลามไปถึงการเปลี่ยนแปลงคณะบริหารด้วยก็เป็นไปได้ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ